สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้มาทำอะไรครับ
มาระบายสีแดง
ระบายสี
มาระบายสีปูนปลาสเตอ
จ๋าจะเป็นหัวจะไปต้นแม่
ร์
ขอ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 ที่เป็นกวนนะโค้ก
ว่าของไอ้นี่มันเป็นไอติมหรือเปล่าขวดน้ำโค้กเหรอ
ใช่
ไอติมเปล่า
ต่ออาที่เป็นตัวดา
ขวดน้ำ
เหรอ
เต้ด้วย
แล้วก็มีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ขอที่เป็น
จระเข้ที่ไหนล่ะ
ขอที่เป็นกอซิล่า
อ๋อ เป็นก็อดซิลล่า
ไม่ได้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ในไดโนเสาร์นะอันนี้คือกอซิล่า
เหรอ ก็อดซิลล่าเหรอ ตัวเนี้ยนะก็อดซิลล่าเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วดูสีดิมีสีอะไรบ้าง เอาสีมาดูก่อน แกะเลย แกะเลย
เลยแต่ต่ออินดี้ก่อน
อันนี้อันนี้ดูดูรูปร่างเหมือน
มีสี่สีเลย
แบบ
นี่ครับ ตอนนี้เราเทสีใส่เข้าไปในจานสีเรียบร้อยแล้ว มีสีอะไรบ้างครับอาร์ตี้
สีดำสีเขียวสีส้มสีฟ้าสีแดง
สีดำ ไม่ได้สีเหลือง
เอออันนี้สีเหลืองไม่ใช่เหรอพี่ดี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายกันเลยครับ มา เอาตัวอะไรก่อนดีดี้เอาตัวอะไรก่อน
เดี๋ยวเอาคอซิล่า
อ่าดีดี้เอาตัวไดโนเสาร์ก่อน
อาทิตย์อาดาดีขา
อ่า มาเริ่มเลย อ๋อตอนนี้อาร์ตี้เริ่มระบายแล้วครับอีดี้ก็เริ่มระบายแล้ว โอ้ของอีดี้เป็นสีเหลือง โอ้
อันนี้เป็นสีฟ้า
สวยสวยสวย อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าระบายเสร็จแล้ว หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับ น่าเป็นไงครับ คนละตัวไดโนเสาร์ ขอดูของพี่ดี้หน่อยครับ โอ้โห ดูดิ สีอะไรบ้างครับ <laughs>
สีฟ้าสีดำ
โอ
สีเหลือง้
ของอาร์ตี้
แดง
สรุปว่าไดโนเสาร์ของเรานี่มันคือพันธุ์สายรุ้งใช่ไหมครับ เป็นสีสายรุ้งเลยดูดิ
ดูดูฐานตาของไอ้นี่สิ
โอ้ พี่ดี้ทาทหารเป็นสีแดงด้วยอ่ะ
ต่ออาที่มีต่อสี
เออ ของอาร์ตี้ทาเป็นสีอะไรเนี่ย สีดำกับสีขาวเหรอ
และและดูน้ำล้างของดูของนี่หน่อยน้ำล้าง
โอ้ น้ำล้างของอาร์ตี้ โอ้โห ดำเลยครับ
ของนี่
ของไอ้นี่เป็นสีอะไรเนี่ย สีแดง
แดง
โอ้ ดูสีของเราดิ ยังเหลืออยู่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราเติมสียังทาได้อีกหลายตัวเลย เพราะเราซื้อมาเยอะมากวันนี้
ที่มีตัวอันสีด้วย
โอ้ มีสองสีเลยครับของอาร์ตี้ อือหือ สีอะไรครับเนี่ย
สีดำ
อ๋อ สีดำทาเข้าไป โห สไปเดอร์แมนสีดำเหรอ สีเขียว โอ้โห ทำไมมันผสมกันหลายสีจังเลยอะ
ตอนนั้นที่เห็นเราไปเจ้าแม่ที่ก็เป็นสีแดงอันนี้มาเป็นสีไหน
อ้าวเหรอ มันมีหลายสีใช่ไหมอ๋อ มันมีหลายภาค มันมีภาคตัวสีดำด้วยใช่ไหม ตอนนี้พี่ดี้กำลังระบายสีไอติม
ได้ตัวนะ
พูดผิดอีกแล้วเนี่ยพ่อ
มันคืออะไรครับ
ขวดน้ำน้ำเนี่ยที่
เหรอ เพื่อนๆดูเป็นขวดน้ำหรือดูเป็นไอติมทำไมพ่อดูเป็นไอติมอ่ะ
มีหินเหรอมันมันคือขวดน้ำก็คือ
เออ
ไม่ไม่เคยไปกิน เอฟ ซี หรอไปที่ที่เขาเอาเอาขวดน้ำแบบนี้ให้อ่ะ
เอ้าเหรออ๋อขวดน้ำไป
เออ
เค เอฟ ซี เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค จินตนาการใครจินตนาการมันครับสำหรับเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นอะไรครับโอ้โหดูครับสไปเดอร์แมนตอนนี้สีเขียวก็มาครับสไปเดอร์แมนทหารหรือเปล่าครับเนี่ย
จะไปดูแม่ทหาร
เหรอเป็นลายพรางใช่ไหมเสริมสร้างจินตนาการ
ดูดอกอะไรดิได้เป็นสีเขียวแดงน่ะ
อืมน้ำเป็นสีดำแล้วเนี่ย ส่วนตอนนี้พี่อินดี้เอาสีแดงเขาเอาสีน้ำเงินทาไอติม
ขวดน้ำ
<laughs> โอเคโอเคครับขวดน้ำก็ขวดน้ำ
เสร็จแล้วค่อยดิ
<laughs> ว้าวโอ้
เดี๋ยวแต่ระบายที่ดูด เดี๋ยวแต่ระบายที่ดูดที่หนึ่งน้ำ
ที่ดูดอ๋อนี่มันคือที่ดูดเหรอครับมันคือหลอดเหรอมันไม่ใช่ไม้ไอติมใช่ไหม
ใช่ มันคือไว้ตีมดู
เหรอแต่นี่คิดว่ามันคือหลอดใช่ไหมเพราะมันคือแก้วน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อโอเคโอเค
จมูกต่อไปเจ้าแม่ต้องเป็นสีแดง
ต้องเป็นสีแดง
ใช่จมูกต่อไปเจ้าแม่ต้องเป็นสีแดง
อ๋อจมูกสไปเดอร์แมนต้องเป็นสีแดง
ใช่
อ๋อจมูกสไปเดอร์แมนเป็นสีแดงแล้ว เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ยังขาวอยู่เลยนะครับ
เย้ เป็นสีแดงเลยน่ะ
โอ้โหเรียบร้อยครับสไปเดอร์แมน กับ
มีชื่อเราไป
แก้วน้ำอินดี้หรือขวดน้ำ หรือไอติมหรืออะไรสักอย่างนะครับเราก็ยังมองไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่พี่ดีบอกว่ามันคือแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์อีกสองตัวครับโอ้โห
ไม่ใช่กอซิลล่า
เหรอ นี่คือกอซิล่าอันนี้ก็กอซิล่าเหรอครับ
ของ ของคนที่กอซิลล่า
โอเคกอซิล่าก็กอซิล่าครับ ได้เสริมสร้างจินตนาการกันวันนี้สนุกสนานมากมายสำหรับวันนี้เราคงต้องลาไปก่อนนะครับ
อุ้ย
ไปล้างไม้ล้างมือเก็บของกันก่อนแล้ว ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ตาตัวที่เสียผสมจริง
บ
ไม่ดู
บูู